ค่ะ สวัสดีทุกๆคนเนาะค่ะ จ้ามื้อนี้มาพ้อกับลำไยและก็น้องเพนนี่อีกเช่นเคยค่ะทุกคนนะคะ มาพ้อในกันเอ่อพอตอนช่วงสายๆค่ะทุกคน เอ้า ตกหมดแล้วนะ แป๊บนึงนะคะทุกคน โอ้ย นี่นะอ่ะอ่ะลูกอ่ะ ปลาท่องโก๋เนี่ยปลาท่องโก๋ของใครลูก อ่ะ ของน้องเพนเน่อ่ะอ่ะลูกอ่ะอ่ะ น้องเพนเน่เพิ่งนอนตื่นค่ะ กินขนมไปแล้ว กินขนมตะวันไปแล้วอ่ะลูกอ่ะ อันเหลือแต่ซองเปล่านี่แหละนี่ อืม กินขนมนะคะทุกคนแม่ก็กินน้ำลูก <laughs> เออ เพิ่นหาแต่นอนตื่นค่ะทุกคนนอนตื่นแล้วก็ เอานมให้เพิ่นกินนะคะนมเปรี้ยว อืมกินนมเปรี้ยวไปกล่องหนึ่ง อืม มานั่งเล่นอยู่หน้าบ้านค่ะทุกคน ตามมาฟิงแดดนะคะ รับไออุ่นแดดนะคะ ทุกคน มื้อนี้ก็อากาศก็ หนาวอยู่แต่ว่าหนาวบ่แรงนะคะ อืม เอ้า อืม ไหน ขอ ให้หม่ามี้กินด้วยนะ อืมนี่พี่โกโก้อยู่ข้างๆ พี่โกโก้ อืม มาอัปเดตโกโก้ โกโก้ อืม เอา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 มันเอามันนี่อืม โกโก้พี่โกโก้ก็ได้กินขนมกับน้องเพนเน่ด้วยนะอืม อ่ะเอาลูก อ่ะ ดิ้งดังอุ้ยอย่าไปสีตาเจ้าของได้หยุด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 อย่าไปสีตาเพเน่เพเน่ หยุดหยุดลูกมันจะแสบตามึงมึง ไม่เอาไม่เอา โอ้ยเนาะน่ะน่ะน่ะ เอ๊เด็กหน่อยคนนี้แม่ มันสิแสบตาได้ลูกมือบายขนมน่ะนะ โอ้โอ้ตกเก้าอี้ซะเนาะ อืม คันแม่เว้าหั่น นั่นเห็นบ่ บ่แม่นแสบตาละบ่อ่ะอ่ะนี่ นั่น นั่นอุ้ย อุ้ย มันมันปวดท้องบ่เมื่อกี้นี่เสียงอิหยังของผู้ใด เฮ้ย กินนมเปรี้ยวไปสงสัยนมเปรี้ยวออกฤทธิ์ทุกคน อืมนอนเพิ่นนอนอูผมข้างหลังเพิ่นก็เลยสิเป็นไอ้ อันนี้จักหน่อยนะคะทุกคนว่ามัน ว่ามันซุ่มไก่ว่ามันอันหยังห้างไก่ ลองดูดูมาแม่เอาให้แม่เอาให้อืมอ่ะ อืม อืม ว่ามันห้างไก่ทุกคนนี่เพิ่นเทิงนั่งเทิงเก้าอี้ นั่งเล่น เอาเอาทิ้งทำไมลูก เอาทิ้งทำไม คุณโอ้ทุกคน โอเคเนาะค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะเราไม่กันนำมาฝากไว้สำหรับก่อนเนาะค่ะและมีขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมติดตามเป็นกำลังใจให้กับลำไยและน้องเพนเน่ค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายน้องเพนเน่บ๊ายบายแล้วลูก <laughs> เพิ่นขี้แตกค่ะทุกคน